เรียนเชิญคุณแม่มาลี
เดี๋ยวนะครับ นั่งลงก่อนนะครับ
นั่งลงก่อนฮะ ภาพยังไม่ได้เลยครับ
ญาติโยมรับพรนะ ยะถา วาริวะหา กรรมคำผาถนามูลศรัทธามีด้วยประการสันใด สมิชฌันตุ ขอสมมโนมัยใฝ่อ้างจุเยื่องจุประการ นั้นจุ่งจักมีเที่ยงแท้ดีๆ สมดังพระ วินาสสันตุ มา เต ภวัตวันตราโย สุขี ที ส นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ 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 ถวายเพิ่มเติมอีก 10,000 บาท
สามครับ กล้องนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ภาพนะครับ หนึ่ง สอง สาม กล้องนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม